หกร้อยหนึ่งปีก่อนคริสต์ศักราช ณ อาณาจักรบาบิโลน ชานเมืองบาบิโลน เพื่อความมั่นคงของดินแดนทางภาคเหนือ กษัตริย์องค์ใหม่ เนบูคัดเนซาร์ จึงได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแห่งมีเดีย เอมี่ อีดิธ และเป็นเวลากว่าสิบวันแล้ว ที่ฉันเดินทางข้ามเวลามายังอารยธรรมโบราณแห่งนี้ เดิมทีฉันกำลังไปงานวันเกิดของรุ่นพี่ที่อังเดล เพื่อชมมรดกสืบทอดของตระกูลของรุ่นพี่ เอสเทลล่า บิเลนเต้ แต่ทันทีที่ฉันสัมผัสสร้อยเส้นนั้น ไม่รู้ว่าฉันหมดสติไปได้อย่างไร แต่เมื่อฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็พบว่าตัวฉันอยู่ภายใต้พระราชวังในที่ราบเมโสโปเตเมีย เมื่อหกร้อยปีก่อนคริสต์ศักราช เพื่อไม่เป็นการดึงดูดสายตา ฉันจึงเก็บสร้อยคอไว้และแอบมองหาทางกลับบ้าน แต่ว่า แขกผู้มาเยือนจากแดนไกล องค์หญิงเอมี่อีดิธต้องการพบท่านขอรับ เจ้าหญิงเอมี่อีดิธรู้ได้ยังไงว่าเรามาจากแดนไกลกันนะ หรือว่านางจะเป็นคนที่ทำให้เราย้อนเวลากลับมา หรือเราจะทำตัวมีพิรุธ หญิงสาวจากแดนไกล ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังตามหาเวทมนต์เพื่อที่จะกลับบ้าน ข้าจะชี้บอกทางเจ้าให้ เอ๊ะ องค์หญิงทรงเข้าใจผิดแล้ว หม่อมฉันไม่ได้ตามหาเวทมนต์แต่อย่างใด หม่อมฉันเพียงแค่หาทางกลับบ้านเท่านั้น <laughs> เจ้าจงไปบาบิโลนกับข้าเถอะนะ เอ๊ะ อะไรเหรอ กษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นบุตรของมนุษย์และพระเจ้า ด้วยปาฏิหาริย์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมโสโปเตเมีย เจ้าจะพบทางกลับบ้าน เออ ด้วยเหตุนี้ฉันจึงถูกขายในฐานะทาสและกลายเป็นสินสอดทองมั่นที่ต้องเดินทางไปกับบาบิโลนกับเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงดูแปลกๆนะ จำเป็นต้องแต่งตัวให้บ่าวสง่างามขนาดนี้เลยเหรอ แย่แล้ว นักฆ่า ปกป้ององค์หญิงเดี๋ยวนี้ ล้อมเกี้ยวเอาไว้ อ๋อ รีบหนีเร็วเข้า ไม่จริงนะ มีคนมาปล้นเจ้าหญิงอย่างนั้นเหรอ บาบิโลนอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะ เกี้ยวล้มแล้ว แล้วเจ้าหญิงล่ะ เออ ถ้าได้ตัวเจ้าหญิงในภาพมา เราก็จะได้เงิน <laughs> เอ๊ะ องค์หญิง มีนักฆ่า รีบลงจากเกี้ยวเร็ว หนีเถิดเพคะ ข้างหน้านี้ก็ เอ๊ะ แปลกจัง เจ้าหญิงล่ะ ระวัง รีบคุ้มกันเจ้าหญิงเร็วเข้า เออ เอ๊ะ ทหารพวกนี้เป็นอะไรไป จำคนผิดหรือเปล่า เห็นเราเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว เออ นี่มัน เอ๊ะ ภาพวาดของเจ้าหญิงเหรอ อืม ทำไมเจ้าหญิงถึงหน้าตาเหมือนเราขนาดนี้นะ จบสิ้นแล้ว มันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหนกันเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าเจ้าหญิงจงใจใช้เราเป็นตัวแทน ราชาแห่งบาบิโลนเสด็จ ใครมันกล้ามาเข่นฆ่ากันในแดนแห่งนี้ แย่แล้ว ราชองครักษ์ ราชาแห่งบาบิโลนเสด็จแล้ว แยกย้ายเร็วเข้า กษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นบุตรของมนุษย์และพระเจ้า ด้วยปาฏิหาริย์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมโสโปเตเมีย เจ้าจะพบทางกลับบ้าน ในเมื่อเจ้าหญิงได้วางแผนให้เราแต่งงานกับกษัตริย์แห่งบาบิโลนแทนนาง หากเราสำรวจปาฏิหาริย์ในบาบิโลนในฐานะพระชายา มันจะยิ่งง่ายขึ้นไปอีกไม่ใช่เหรอ อีกอย่าง พระราชามีผู้รอดชีวิตอยู่ข้างหน้านี้พะยะค่ะ เราจำได้ว่าในประวัติศาสตร์ กษัตริย์แห่งบาบิโลนเป็นชายหนุ่มรูปงามที่อุทิศตนและมีความสามารถ เจ้า